วันนี้ก็มารีวิว อี ที เก้าห้า พร้อมหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดครับ เครื่องติดง่าย ควันดำดีอัตราเร่งสูงครับ เดินเบาได้สะดวก อ่ะ มาดูอัตราเร่งเนาะ อัตราเร่งติดมือดีมากครับ เดินเบาได้นิ่ม ควันไม่ขาวครับ เป็นเครื่องน่าใช้อีกตัวหนึ่งครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ หาใช้โทรมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง สันนิคาดงขุย ตลาดตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ หาใช้ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ มาทดสอบใช้กันก่อนเนาะ เน้นย้ำโทรนัดดูนะครับ เพราะว่าทางผมก็ทำน้ำเหมือนกัน บางทีออกไปลงไปน้ำไม่สะดวกที่จะออกมา ลูกค้าก็มาเกอเนาะ เป็นชุด อี ที เก้าห้า พร้อมหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ เป็นอีกหนึ่งชุด ที่ตั้งใจมานำเสนอนะครับ และน่าใช้อีกชุดหนึ่ง